อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเรียกสิเรียก
มีตั้งแต่มันเจอตั้งแต่ประมาณเก้าโมงแล้ว
เรียกใหม่เรียกใหม่ได้ยินหรือยัง
เรื่องอะไร
มายัง มายัง
ก็ว่า
<laughs> อยู่ข้างบนเดี๋ยวก็ลงมาเดี๋ยวก็ลงมาเดี๋ยวมา ได้ยินไหม
อะไรเนาะอาเนาะ วันนี้จนสายแล้วเลยว่า พาไปกินข้าวว่ากินปลาเจกินข้าวกันชวนด้วยนะพากินข้าวข้าวแล้ว ว่า ไม่ไปหรอก แต่เรื่องบอกว่า
เรียกเรียกเลยเรียก
กินปากซอยเนี่ย มันก็บอกเลยไล่เจ็บมาเลยไล่ ของเล่นอยู่นั่น แล้วเจไปอาบน้ำมันบอกไปมอเตอร์ไซค์ไปไม่หมดเลยไปรถยนต์พูดขึ้นมา แล้วแต่ว่า มันก็เลยไปสักพักปั๊บปั๊บปั๊บเจไปอาบน้ำห้องน้ำมันลงลงนอนโซฟานอก บอกนั่งข้าว ไม่ไปหรอกซื้อมาฝากด้วยแล้วกัน บอกอ้าวไม่กินด้วยกัน
มีเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หรอกซื้อมาฝากฉันเออ
ในรถเจมส์หลุด
เลยใช่ไหมเอา